พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ขอทรงอภัย สอน ปกป้อง ช่วยกู้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตวันนี้มาพบกันเป็นวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ฟังครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ผมอาจจะคุยเหมือนเดิมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วว่า แป๊บๆผ่านมาตอนนี้ผ่านเข้าสู่ สัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาคมป่าเข้าไปจะ15วันแล้วนะครับทำไปทำมานี่มาดู ชีวิตของเรานะครับก็เป็นแบบนี้บางทีเรารีบเร่งอะไรกว่าจะได้กว่าจะรอกว่าจะพบจะเจอใช้เวลานานแสนนานแต่พอเรากำลังสนุกกับงานกำลังทำนู่นนี่นั่นยังทันไม่ทันจะเสร็จอ้าวจะป่าเข้าไปครึ่งเดือนของเดือนธันวาเสียแล้วนะครับ หนุนน้ำใจคุณผู้ฟังนะครับเตรียมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสในปีนี้ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับผมเคยได้ดูละครที่เด็กๆเยาวชนเขาเล่นกันบอกว่ามีครอบครัวขับรถนะครับที่จะไปเฉลิมฉลองงานวันคริสต์มาสปรากฏว่า มีผู้ที่ยืนโบกขึ้นรถนะครับเป็นคนป่วยมั่งเป็นเด็กมั่งเป็นคนยากจนมั่งก็ไม่ค่อยอยากจะให้เขาขึ้นรถเพราะว่าไม่มีที่ว่างในรถเพราะว่าเขารีบไปงานคริสต์มาสซึ่งแท้ที่จริงแล้วมีอยู่คนหนึ่งที่ยืนโบกอยู่นั้นเป็นพระเยซูที่อยากจะไปร่วมงานคริสต์มาสแต่พวกเขาก็พลาดโอกาสที่ไม่ได้รับพระเยซูโดยสารรถของเขาไปด้วยเพราะว่าในรถนั้นเต็มไปด้วยข้าวของของใช้ขนมและผู้คนญาติพี่น้องที่จะไปรื่นเริงฉลองในวันคริสต์มาส อย่าให้เทศกาลวันคริสต์มาสเราเปรียบเปรยเหมือนกับภาพที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าใจเราวุ่นวายวิตกกังวลมีแต่เรื่องราวสารพัดจนลืมที่จะอัญเชิญพระเยซูคริสต์มานั่งเป็นประธานมาเป็น ผู้ที่อยู่ตรงกลางของงานคริสต์มาสมาเป็นหัวใจของงานวันคริสต์มาสเพราะว่าที่สำคัญที่สุดแล้วงานวันคริสต์มาสก็จะไร้ค่าถ้าไม่มีพระเยซูถ้าไม่มีการประสูติของพระเยซูนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับว่ามีผู้คนมากมายหลายกลุ่มนะครับพี่น้องคริสเตียนผู้เชื่อต่างก็บอกว่าการฉลองคริสต์มาสนั้นเป็นลัทธิผีเป็นลัทธิของพวกที่ไม่เชื่อพระเจ้าผมว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามันจะมาเริ่มต้นอย่างไรณบัดนี้เมื่อมาถึงเราเราก็อย่าให้มันเป็นผีสิครับเราก็ใส่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าใส่กิตติคุณเข้าไปกับเรื่องราวร้ายๆให้งานคริสต์มาสที่เราจะฉลองด้วยกันเป็นการรื่นเริงยินดีชื่นชมยินดีที่พระบุตรของพระเจ้าตามพระสัญญาที่พระองค์ได้สัญญาว่าจะมีพระเมสสิยามาปรากฏมาประสูติในวันนี้ในวันคริสต์มาสเราก็เฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูนะครับนี่เป็นมุมมองที่ผมอยากจะให้เรามี positive มีมุมมองทางบวกในเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับเราจะไม่มองอะไรมันลบๆจนมันทำอะไรนิดอะไรหน่อยผิดนิดผิดหน่อยก็จะตกนรกก็จะผิดพระคัมภีร์ไปซะหมดนะครับแม้ว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้มีระบุไว้แม้แต่ข้อเดียวว่าให้ฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาเราก็ยังคงจะฉลองกันต่อไปถ้าหากว่าเรารักพระเจ้าเพราะเราถือว่าการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเราสามารถฉวยโอกาสนี้เชิญผู้ที่ไม่รู้จักพระเจ้าให้ได้ยินพระกิตติคุณของพระเจ้าในวันคริสต์มาสก็ได้เราสามารถจัดเลี้ยงคนยากจนคนขัดสนคนหิวโหยในตามตรอกซอกซอยที่เขาขาดอาหารขาดแคลนเราดูแลเขาในวันคริสต์มาสก็ได้แทนที่เราจะไม่ต้องไปเริ่มต้นจัดกิจกรรมอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันจันทร์ที่ 24 หรือเป็นวันจันทร์ที่ 11 เพื่อที่จะเฉลิมฉลองหรือวันที่ 3 เพื่อจะเฉลิมฉลองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีวันคริสต์มาสเราก็ใช้วันคริสต์มาสก็ได้ในการเฉลิมฉลองคงไม่ทำให้ใครตกนรกถ้าหากว่าเราฉลองหรือไม่ฉลองวันคริสต์มาสผมก็มักจะพูดแรงๆอย่างเนี้ยนะครับขนาดวันเกิดของเราพระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกให้จัดแต่เผอิญไม่รู้เป็นไงเราก็ฉลองวันเกิดกันมาจนไม่รู้จะกี่รุ่นกี่รุ่นหัวดำหัวขาวหัวดำหัวงอกเฉลิมฉลองแต่วันเกิดของตัวเองในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้มีสักคำว่าจงฉลองวันเกิดของคุณทุกครั้งที่ครบรอบนะแต่เราก็ฉลองกันก็ไม่เห็นเป็นไรงานเฉลิมฉลองการแต่งงานก็ไม่เห็นพระคัมภีร์ระบุว่าต้องฉลองหรือไม่ต้องฉลองแต่เราก็ฉลองกันมันเสียหายตรงไหน <laughs> ทำให้คนรักกันทำให้คนมีความชื่นชมยินดีในชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้นะครับพี่น้องที่รักครับอะไรที่มันไม่เวอร์ที่มันไม่ตกขอบที่มันไม่หลุดจน อะไรนะหลุดโลกไปอยู่หลังเขาของดาวอังคารอีกดาวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเหอะนะครับทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเราในวันคริสต์มาสเพียงแต่ว่าอย่าให้พระเยซูหลุดออกไปจากธีมหลุดออกไปจากเนื้อหาภาพของวันคริสต์มาสนะครับเราเฉลิมฉลองในการดูแลคนขัดสนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวันคริสต์มาสก็เป็นความสุขดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่ามีผู้กลับใจรับเชื่อพระเจ้าจากการมีโอกาสได้ยินเรื่องราววันคริสต์มาสก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีหลายคนที่เติบโตเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็มีประสบการณ์ดีๆผ่านงานฉลองวันคริสต์มาสก็มีไม่น้อยเหมือนกันดังนั้นผมหนุนใจนะครับถ้าเราไม่มีอะไรวุ่นวายหนักหนาสาหัสเกินไปเราฉลองวันคริสต์มาสด้วยความชื่นชมยินดีถวายเกียรติแด่พระเมสสิยาองค์สันติราชพระกุมารเยซูคริสต์ที่มาประสูติในรางหญ้าที่ต่ำต้อยเพื่อคนต่ำต้อยอย่างเราจะได้มีโอกาสพบพระองค์ก็แล้วกันในวันคริสต์มาสที่ใกล้จะมาแล้วเนี่ยขอให้มีความหมายสำหรับพวกเราทุกๆคนดีกว่านะครับชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับ แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันคริสต์มาสแต่ผมก็ได้พูดเรื่องราววันคริสต์มาสไปเยินเยอะยืดเยื้อซะเนิ่นนานเลยทีเดียวเพราะว่าอัดอั้นตันใจเหลือเกินนะครับเพราะว่ามีหลายคนได้ทักส่วนตัวมาถามว่าอาจารย์ทำไมต้องจัดคริสต์มาสพระคัมภีร์มีข้อไหนให้จัดผมนี่ก็ควันขึ้นหัวเลยนะครับไม่รู้จะ ตอบให้เขาพอใจได้อย่างไรในบางครั้งพระคัมภีร์ก็บอกว่าเราอย่าไปตอบสำหรับคนเหล่านั้นที่เขาไม่อยากจะฟังคำตอบที่แท้จริงนะครับเหมือนกับเราจะเอาแก้วไข่มุกไปให้กับสุกรนั้นแทนที่มันจะกินมันจะเห็นคุณค่าแต่มันกลับหันมากัดเราทำร้ายเราก็ได้นะครับดังนั้นสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมกับคนที่เขาควรจะรู้ควรจะเข้าใจบางทีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเป็นพหูสูตรที่จะตอบในทุกๆเรื่องให้มันจุใจทุกๆคนเราทำในสิ่งที่เราเห็นว่าพระเจ้าพอพระทัยและเรามีความสุขและยิ่งทำให้เรารักพระเจ้ามากขึ้นทำไปเถอะคุณผู้ฟังครับเห็นคนอื่นเขาทำชื่นชมยินดีสิ่งไหนดีเราก็นำรูปแบบต่างๆมาประยุกต์มาใช้จัดในงานคริสต์มาสของเราดูรูปแบบการตกแต่งไหนที่จะงดงามที่จะมีสีสันที่จะช่วยให้เรามีความสุขและจะทำให้มันเข้ากับบรรยากาศได้เราก็ทำกันไปเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเกิดมาชาติหนึ่งเราก็อย่าให้มันอะไรมากมายจนแตะนิดแตะหน่อยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ได้ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยอะไรหน่อยก็จะผิดไปหมดก็อย่าให้มันเป็นฟาริสีกันมากนักเลยนะครับคุณผู้ฟังครับ ซึ่งก็คงจะตรงกับชื่อเรื่องของรายการเราในวันนี้ที่ตั้งว่าขอทรงอภัยขอทรงสอนขอทรงปกป้องขอทรงช่วยกู้ เราจะทำสิ่งใดเราไม่เข้าใจถ้าเกิดผิดพลาดขอพระเจ้าเมตตาอภัยให้กับเราเพราะเรามีเจตนาดีเราอาจจะทำไม่ถูกต้องมากนักขอพระเจ้าสอนเราและขอพระเจ้าปกป้องเราที่จะไม่ผิดพลาดหรือทำให้คนอื่นต้องบาดหมางเจ็บกายปวดใจมากจนเกินไปขอพระเจ้าช่วยกู้เราให้พ้นจากกับดักต่างๆในการที่เราจะกระทำพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับมันต้องมีอยู่แล้วล่ะนะครับเราทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้ามีคนชอบเราไปกับเราเดินกับเราบางคนก็อยู่ข้างหลังคอยกระตุกเราคอยเขี่ยเราคอยขวางเราคอยถ่วงเราดึงเราก็มีเหมือนกันทุกที่แหละนะครับไม่ใช่ว่าเราทำทุกอย่างมันจะมีความสุขมีคนชื่นชมยินดีร่วมกัน ทุกเรื่องทุกคนเหมือนกับเราคงไม่มีแน่นอนครับอย่างไรก็ตามสิ่งใดที่ท่านคิดว่าพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านทำถวายเกียรติแด่พระนามของพระเยซูไม่ได้ทำให้พระนามของพระเยซูมัวหมองทำไปด้วยความชื่นชมยินดีผมเชื่อว่าพระเจ้าทอดพระเนตรดูพระเจ้าพอพระทัยในสิ่งที่ลูกของพระองค์ทำแม้บางสิ่งบางอย่างจะไม่ได้บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ให้ทำหรือไม่ให้ทำนะครับ ซึ่งบทเตรียมจิตใจของรายการเราวันนี้นะครับได้มีข้อความอย่างนี้ว่า เมื่อคุณเจอปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินการงานครอบครัวความรักหรือปัญหาอื่นใดก็ตาม คุณมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อปัญหานั้นอย่างไร คุณวางใจรอคอยพระเจ้าหรือไม่และคุณรอคอยพระเจ้าด้วยท่าทีอย่างไร นี่คือบทเตรียมจิตใจของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันเลยนะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 25 นะครับผมจะอ่านทั้งบทเลยนะครับตั้งแต่ข้อ 1 เรื่อยไปจนจบบทที่ 25 ในข้อที่ 22 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 25 ข้อ 1 ถึงข้อ 22 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำอธิษฐานขอการทรงนำและการปกป้อง คำอธิษฐานของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ยกจิตใจของข้าพระองค์ขึ้นต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอาย ขออย่าให้ศัตรูได้ปรีดาปราโมทเหนือข้าพระองค์ อย่าให้ผู้ที่รอคอยพระองค์นั้นอับอายเลย แต่ผู้ที่ทรยศโดยไม่มีเหตุขอให้อับอาย ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงให้ข้าพระองค์รู้จักพระมรรคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิถีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์ และขอทรงสอนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่วันยังค่ำ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงระลึกถึงพระกรุณาและความรักมั่นคงของพระองค์ด้วยสิ่งเหล่านั้นมีมาแต่กาลก่อน ขออย่าทรงระลึกถึงบาปในวัยหนุ่มหรือการละเมิดของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ด้วยเห็นแก่ความดีของพระองค์ ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ พระยาเวห์ประเสริฐและเที่ยงธรรม ดังนั้นจึงทรงสั่งสอนพระมรรคาแก่คนบาป พระองค์ทรงนำคนที่ถ่อมใจไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนพระมรรคาของพระองค์แก่คนที่ถ่อมใจ พระมรรคาทั้งสิ้นของพระยาเวห์เป็นความรักมั่นคงและเป็นความสัตย์จริงแก่ผู้ที่รักษาพันธสัญญาและพระโอวาทของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงให้อภัยความชั่วของข้าพระองค์เพราะมันใหญ่โตนัก ผู้ใดเล่าเป็นคนยำเกรงพระยาเวห์ พระองค์จะทรงสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือก เขาเองจะอยู่เย็นเป็นสุข และพงศ์พันธุ์ของเขาจะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ มิตรภาพของพระยาเวห์มีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระองค์ และพระองค์ทรงให้พวกเขารู้จักพันธสัญญาของพระองค์ ดวงตาข้าพเจ้าจ้องตรงพระยาเวห์เสมอ เพราะพระองค์จะทรงถอนเท้าข้าพเจ้าออกจากข่าย ขอทรงหันมายังข้าพระองค์และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ว้าเหว่และทุกข์ใจ ขอทรงบรรเทาความยากลำบากในใจของข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์ใจของข้าพระองค์ ขอทอดพระเนตรดูความทุกข์ยากและความลำบากของข้าพระองค์ และทรงอภัยบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ขอทอดพระเนตรดูว่าศัตรูของข้าพระองค์มีมากเท่าใด และพวกเขาเกลียดชังข้าพระองค์เข้ากระดูกดำสักเพียงใด ขอทรงปกป้องชีวิตของข้าพระองค์และช่วยกู้ข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์ต้องอับอายเพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขอให้ความซื่อสัตย์สุจริตและความเที่ยงธรรมปกป้องข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงไถ่อิสราเอลออกจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา จบพระธรรมสดุดีบทที่ 25 ข้อ 1 ถึงข้อ 22 คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญที่เกี่ยวข้องการอธิบายกับพระวจนธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่เราได้อ่านผ่านไปซึ่งอยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับซึ่งมีใจความว่า เมื่อผู้เขียนพระธรรมสดุดีได้พบกับศัตรู เราพอเห็นภาพหรือยังจากที่อ่านผ่านไปนั้นศัตรูของเขาเป็นอย่างไร เรารู้ไหมว่าความรู้สึกของผู้เขียนนั้นเป็นอย่างไร คุณผู้ฟังครับผู้เขียนอธิษฐานต่อพระเจ้าเขาวางใจและตั้งใจรอคอยพระองค์ และขอการทรงปกป้องคุ้มครอง อย่าให้ต้องอับอายพ่ายแพ้ เขาไม่ได้เพียงแต่รอคอยเท่านั้น แต่เขายังขอให้พระเจ้าทรงสอนและทรงนำเขา เขาจะถ่อมใจและเชื่อฟัง การรอคอยนั้นสำคัญมากรวมถึงการที่เราต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆนะครับซึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่ 27 ข้อ 11 ได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสอนพระมันคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปบนวิถีราบเนื่องจากศัตรูของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังครับนอกจากนี้นะครับผู้เขียนเขาได้ขอให้พระเจ้าทรงอภัยบาปไม่ว่าจะเป็นบาปในอดีตหรือบาปในปัจจุบันก็ตาม เพราะเขามั่นใจในความรักและพระกรุณาเสมอนะครับ ตามพระลักษณะของพระเจ้า ลองไตร่ตรองดูว่า เราเนี่ยเคยขอให้พระเจ้าทรงสอนเราบ้างหรือไม่ และคุณเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าที่สอนมาหรือไม่อย่างไรบ้าง คุณผู้ฟังครับในชีวิตของเราคำว่าเลือก เป็นคำที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยการเลือกผิดก็เป็นเพียงแค่บทเรียนชีวิตบทหนึ่ง แต่บางครั้งการเลือกผิดสามารถนำไปถึงความพินาศได้ ถ้าเลือกถูกก็เป็นสุขถ้าเลือกผิดก็ตกทุกข์ได้ยากแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ผู้เขียนสดุดีนั้นได้ทูลขอพระเจ้าให้พระองค์ทรงสอนทรงนำให้เขารู้จักในการตัดสินใจเลือกให้ถูกต้อง และนี่คือภาพของการยำเกรงพระเจ้านั่นเอง ผลจากการเลือกก็คือความสุขและมิตรภาพ ผู้เขียนสดุดีได้ทูลขอเพื่อตัวเองและก็ไม่ลืมที่จะมองภาพกว้างออกไป โดยการทูลขอเพื่อประชากรของพระองค์จะได้รับการไถ่ด้วยเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับหากว่าเราได้อ่านพระธรรมสดุดีบทนี้แล้วมีข้อความใดมุมมองข้อคิดใดอย่างเช่นบาปในอดีตบาปในวัยหนุ่มของเราหรือการที่เราต้องการความช่วยกู้จากพระเจ้าในสถานการณ์ใดหรือการต้องการทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดให้เราหันมาหาพระเจ้าเหมือนกับผู้เขียนสดุดีบทนี้เราจึงจะได้พบกับความสุขและมิตรภาพตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
อ่านพระคัมภีร์ทุกวันทุกวันจากบทนี้ไปถึงบทนั้นดังการบ้านของเรานักเรียนต้องฝึกตัวเองศึกษาด้วยความภาคเพียรสำคัญตอนไหนขีดเขียนเพื่อเตือนไว้ในความจำ มีพระคัมภีร์นั้นเป็นเพื่อนกายไม่ว่าจะไปทางไหนทางเหนือจดใต้ ออกตกก็ตาม ไม่ลืมเพื่อนเรา พระธรรมยามเตือนทุกยามแม้พบอุปสรรคขวากน้ำยังมีพระธรรมหนุนใจ อ่านพระคัมภีร์นี่แสนมีสุข หมดสิ้นความทุกข์ที่มันปวดร้าวโศกสาร ไม่มีทางไหน จะสุขใจเหมือนในพระธรรม ความจริงทุกสิ่งสร้างสรรค์ สวรรค์จะเป็นของเรา ให้พระคัมภีร์ฟังในใจเรา อ่านทุกคำย่ำเช้าก้าวไปพระธรรมนำพา ดังมีเพื่อนแท้แก้ไข ปัญหานานา ฝ่าฟันก้าวไปข้างหน้า ชีวาถึงความไพบูลย์ อ่านพระคัมภีร์นี่แสนมีสุข หมดสิ้นความทุกข์ที่มันปวดร้าวโศกสาร ไม่มีทางไหน จะสุขใจเหมือนในพระธรรมความจริงทุกสิ่งสร้างสรรค์ สวรรค์จะเป็นของเรา ให้พระคัมภีร์ฟังในใจเรา อ่านทุกคำย่ำเช้า ก้าวไปพระธรรมนำพา ดังมีเพื่อนแท้ แก้ไข ปัญหานานา ฝ่าฟันก้าวไปข้างหน้า ชีวาถึงความไพบูลย์